แม็กซ์นี่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่บทพ่อบทแม่ชัดที่สุดแล้วเนาะในบรรดาทีมตัวเอก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องเบเบลดในวันนี้ผมเอาเรื่องพ่อเรื่องแม่ของแม็กซ์มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซึ่งสมาชิกทีม บี บี เอ จะไม่ค่อยมีการพูดถึงพ่อแม่เขาเท่าไหร่นะถ้าจะเอาแบบมีมากที่สุดเลยก็คงจะเป็นแม็กซ์คนนี้นี่เองแหละครับคือจะมีบทบาทของพ่อของแม่มาแล้วก็ถือว่าเป็นบทบาทที่สำคัญในท้ายที่สุดด้วยนะถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ของแม็กซ์พวกทาคาโอะไม่มีทางเอาชนะทีมรัสเซียได้นะครับคุณคุ้นว่าตอนทีมยูโรผมก็พูดคล้ายๆอย่างนี้ใช่ไหมครับสรุปว่าเรื่องบทบาทบทเรียนองค์ประกอบเพื่อนพ้องที่มาช่วยเหลือกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกทาคาโอะสามารถที่จะไปเป็นแชมป์ได้นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง part หลักๆสามอันด้วยกันละกันเนาะว่าบทบาทของพ่อแม่แม็กซ์มีอะไรยังไงบ้างบทบาทที่หนึ่งก็ต้องพูดถึงพ่ออันที่สองก็ต้องพูดถึงแม่อันที่สามก็ต้องพูดถึงพ่อกับแม่รวมกันที่มาโผล่ในตอนท้ายนะครับซึ่ง chapter ที่ยาวที่สุดน่าจะเป็นการพูดถึงเรื่องแม่นี่แหละครับโชคดีว่าทำเรื่องของทีมอเมริกาไปบ้างแล้วนะครับก็เลยแบบว่าจะพูดถึงแม่ในมุมที่เป็นความสัมพันธ์กับแม็กซ์ซะส่วนใหญ่นะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปนี้กันได้เลยครับผมเริ่มที่คุณพ่อของแม็กซ์ก่อนนะครับสารภาพตรงนี้ก่อนได้ไหมว่าผมเพิ่งรู้ว่าพ่อของแม็กซ์เขาชื่อว่ามิซึฮาร่าทาโร่ครับมิซึฮาร่าเนี่ยเป็นนามสกุลของแม็กซ์อันนี้ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับแต่ว่าทาโร่ตอนแรกเห็นอ่านในข้อมูลไงทาโร่คือใครวะอ๋อมิซึฮาร่าทาโร่เป็นพ่อของแม็กซ์คนนี้นี่เองครับผมซึ่งโปรไฟล์ที่เราได้เห็นกันตอนต้นนะครับก็คือพ่อของแม็กซ์เนี่ยเขาเปิดร้านเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เบเบลดนะครับอุปกรณ์เบเบลดปกติแล้วก็คือจะมีเป็นตัวลูกข่างด้านใต้นะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกแบบว่าเหล็กที่อยู่ตรงกลางแล้วก็มีเป็น Attack Ring หรือกระทั่ง Bit Chip อะไรพวกนี้ซึ่งร้านของพ่อของแม็กซ์เนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นตัวกลางที่นำพวกอุปกรณ์ต่างๆนานานำเข้าจากต่างประเทศได้เป็นอย่างดีครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมจำได้ว่าไม่ค่อยมีการ present เท่าไหร่นะใช้คำว่าเป็นร้านชั้นนำของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้แต่ไม่ได้ present เรื่องราวที่ว่าร้านมีสินค้าระดับ global ขนาดนั้นครับทีนี้นะครับผมเรื่องราวมาดำเนินไปแป๊บเดียวเลยครับผมก็ได้เจอกับพ่อของแม็กซ์เลยซึ่งพ่อของแม็กซ์ก็มาตอนเดียวกับแม็กซ์นั่นแหละครับที่ว่าทาคาโอะมีการไปต่อสู้กับใครเสร็จแล้วก็ได้มีการมาปรับปรุงเบเบเพื่อที่จะเตรียมตัวไปแข่งแล้วก็แบบว่าจะได้ไม่แพ้อะไรแบบนี้เนาะพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บวางแผนไปวางแผนมาก็ได้เจอกับแม็กซ์แล้วก็มีการต่อสู้กันซึ่งก็ตอนที่เจอกันตอนแรกเนี่ยทาคาโอะสู้แม็กซ์ไม่ได้นะครับแล้วก็มีการไปพูดคุยที่ร้านของพ่อของแม็กซ์ซึ่งถือว่าก็เป็นร้านที่สมบูรณ์ดีเหมือนกันนะครับมีอุปกรณ์เบเบขายครบวงจรอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้แล้วครับซึ่งตัวของพ่อแม็กซ์เนี่ยก็เรียกว่านอกจากเป็นคนที่นำเข้าอุปกรณ์แล้วเนี่ยเขามีหน้าที่ในการขายมีหน้าที่ในการแนะนำคนที่มาซื้อสินค้าเขาได้เป็นอย่างดีด้วยนะท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมว่าเวลาที่เราเดินทางไปยังร้านขายอุปกรณ์ไอทีต่างๆเราถามพนักงานปุ๊บพนักงานเหมือนไม่ขายอ่ะ <laughs> เหมือนเหมือนแบบไม่มีความรู้เรื่องสินค้าเท่าไหร่อย่างนี้ รอขายสินค้ารอเช็คบิลให้เราอย่างเดียวนะครับถามไปปุ๊บก็ตอบไม่ได้ต้องเรียกคนอื่นมาพูดคุยอะไรแบบนี้เนาะซึ่งจะบอกว่าพ่อของแม็กซ์จะไม่ใช่ทรงนั้นครับพ่อของแม็กซ์เนี่ยเขาจะสามารถให้คำแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับ Blader ที่ต้องการมาซื้ออุปกรณ์เบเบดได้นั่นเองครับผมทีนี้เนี่ยก็มีการพูดคุยมีการแนะนำอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับอุปกรณ์เบเบดให้กับทาคาโอะด้วยและแม็กซ์เองก็จะออกแนวๆขิงพ่อนิดนึงครับผมว่าพ่อของเขาเนี่ยก็มีความรู้นะอยากได้อะไรปรึกษาพ่อได้หมดเลยแต่โปรไฟล์ของพ่อแม็กซ์ที่ผมทึ่งกว่าก็คือเรื่องของการที่ว่าเขารู้จักกับท่านประธานไดเทนจินะครับท่านประธานไดเทนจิก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สำคัญของเรื่องนี้อีกคนหนึ่งครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ระดมคนที่จะเป็น Blader ตัวแทนของประเทศญี่ปุ่นนี้ไปเข้าแข่งขันของเอเชียของระดับโลกอะไรก็ว่าไปแล้วก็พอได้รู้จักกันก็มีการนำเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับ Japan Tournament มาพูดคุยกับพวกทาคาโอะนะครับซึ่งท่านประธานไดเทนจิก็ทักทายพ่อแม็กซ์พูดคุยกันและทีนี้พอพูดไปพูดมาพ่อของแม็กซ์เนี่ยด้วยความเป็นห่วงว่าแข่งขันระดับนี้จะไหวไหมนะครับเขาก็ไปดูการแข่งของลูกด้วยนะโดยที่ดูไปดูมาแล้วถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรในการแข่งก็จะได้ช่วยเหลือ support แม็กซ์ได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับซึ่งบทบาทก็จะประมาณนี้นะครับเป็นพื้นฐานที่ให้เห็นว่าแม็กซ์เนี่ยเขาก็มีครอบครัวของเขาที่เป็นพ่อของเขาคนเดียวครับแต่ทีนี้ถ้าจะพูดถึงเรื่องแม่ก็ต้องเกริ่นเรื่องแม่นิดนึงนะครับว่าพ่อกับแม่ของแม็กซ์เนี่ยเท่าที่ผมดูข้อมูลไม่มีคำว่าหย่านะครับพ่อกับแม่ของแม็กซ์ใช้คำว่าด้วยหน้าที่การงานเลยไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่นั้นเองครับผมเออก็คือว่าแม่ของแม็กซ์เนี่ยเขาต้องทำงานอยู่ที่อเมริกานะครับแล้วทีนี้เนี่ยแม็กซ์เองก็ต้องอยู่กับพ่อที่ญี่ปุ่นไปครับตรงนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าประเด็นเรื่องของแม่แม็กซ์เวลาที่ไปเจอที่อเมริกาตอนเดินทางไปตอนนั้นนะครับแม็กซ์ก็จะเป็นคนที่ตื่นเต้นที่สุดเลยนั่นเองครับผมว่าอุ๊ยเดี๋ยวจะได้เจอกับมาม่าแล้วนะเออก็เดินทางไปนะครับและสุดท้ายก็ได้เจอกันครับและในเรื่องราวของ Japan Tournament เราจะได้เห็นปมของแม่แม็กซ์อีกเรื่องนึงนะครับนั่นก็คือแม่ของแม็กซ์เนี่ยเขาให้เป็นของดูต่างหน้าสร้อยคออะไรบางอย่างที่มันกลายเป็น bit chip แล้วก็เอามาต่อสู้กับใครได้แล้วก็ bit chip นั้นเนี่ยมันมีคุณสมบัติอัญเชิญเต่าคะนองออกมาได้ครับซึ่งถ้าถามว่าสัตว์ในตำนานของแม็กซ์มาจากไหนใช้คำว่ามาจากแม่ได้ครับแต่แม่ไปเอามาจากไหนอันเนี้ยผมรู้สึกว่าจะไม่ได้มีการเฉลยนะซึ่งแม่ของแม็กซ์นะครับอันนี้เราจะเล่าโปรไฟล์ก่อนนะว่าเขามาอยู่ทีม พี พี บี ได้ยังไงครับคือตอนแรกเอาง่ายๆแม่ของแม็กซ์ก็ไม่รู้ว่าแม็กซ์เนี่ยเป็นสมาชิกทีม บี บี เอ ที่จะมาแข่งกับทีม พี พี บี ของตัวเองด้วยครับคือแม่ของแม็กซ์เนี่ยเดิมทีเขาไม่ใช่เป็นคนของทีม พี พี บี แต่อย่างใดแต่อาชีพจริงๆของเขานะคือเขาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยครับซึ่งอาจารย์มหาวิทยาลัยที่เขาบอกเนี่ยก็ไม่มีบอกนะครับว่าเป็นของพวกคณะไหนสาขาไหนอะไรแบบนี้เนาะแต่ทีนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นคนที่หัวดีมากๆฉลาดมากๆเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็ได้รับการเพ่งเล็งนะครับจากผบ.ดักลาสครับผมให้เข้ามาร่วมโปรเจกต์การพัฒนาเบเบลดพัฒนา Blader ของ พี พี บี ซะหน่อยซิซึ่งเท่าที่ดูเหมือนกับว่าเป็นการโอนงานนะครับน่าจะยังไม่ได้ลาออกจากอาจารย์มหาลัยอะไรขนาดนั้นก็แบ่งหน้าที่มาเนาะมาคอยดูแลพวก Blader มาคอยใช้วิทยาศาสตร์ในการที่จะปรับปรุงเบเบลดหรือนักแข่งให้มีศักยภาพที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแล้วตัวแม่ของแม็กซ์เนี่ยแหละครับก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่คอยดูแลคัดเลือกคนที่เป็นสมาชิกของทีมอเมริกาทั้งสี่คนครับผม ซึ่งสตีฟเนี่ยเคยพูดไว้ว่าแม่ของแม็กซ์เนี่ยไม่ยอมคัดเลือกแม็กซ์เป็นเพราะว่าศักยภาพของแม็กซ์อาจจะไม่ถึงหรือเปล่านะครับแต่ไปไปมาๆอันนี้ผมก็คาดเดาจากบทบาทนะครับก็คือตอนที่แม็กซ์เขามาถึงที่อเมริกาแล้วเนี่ยพอแม่รู้ว่าแม็กซ์เป็นสมาชิกของทีม บี บี เอ ที่อาจจะต้องมีโอกาสได้มาต่อสู้กับทีม พี พี บี อย่างเงี้ยด้วยความมั่นใจที่แม่ของแม็กซ์เขามีเอ้ยโทษทีครับเมื่อกี้ลืมบอกชื่อแม่ของแม็กซ์แม่ของแม็กซ์ชื่อศาสตราจารย์จูดี้มิสึฮาร่าครับผมอันนี้ก็คือเป็นชื่อที่เขาใช้ที่ญี่ปุ่นเลยนั่นเองครับใช้นามสกุลสามีตามปกติไปนั่นแหละนะที่จริงแม่ของแม็กซ์เขาเป็นคนอเมริกานะครับแล้วก็กลายเป็นว่าแม็กซ์เนี่ยคือลูกครึ่งนั่นเองนะผมก็จะเหลืองออกไปทางแม่นั่นเองครับผมอ่ะโทษทีครับมาต่อ เมื่อกี้ลืมบอกชื่อนะก็คือพอรู้ว่าแม็กซ์เป็นสมาชิกของทีม บี บี เอ เนี่ยแม่เขาก็จะค่อนข้างเย็นชาครับผมคือเอาบทบาทโดยรวมนะจุดประสงค์จริงๆของแม่แม็กซ์เลยนะเขาต้องการที่จะให้แม็กซ์เนี่ยพ่ายแพ้ไปให้เร็วที่สุดครับผมก็คือไม่อยากให้มาต่อสู้กับทีม พี พี บี เพราะว่าศักยภาพของทีม พี พี บี มันสูงเกินไปครับถ้ามาต่อสู้กันก็มีแต่จะพ่ายแพ้อย่างย่อยยับเท่านั้นเองนะแล้วทีนี้พอการต่อสู้มันดำเนินไปเนี่ยความรู้สึกที่ว่าแม่อยากให้แม็กซ์พ่ายแพ้ไปซะเหลือเกินใช่ไหมครับมันดันเปลี่ยนเป็นความรู้สึกของแม็กซ์ที่ว่าแม็กซ์อยากพิสูจน์ให้แม่เห็นอยากให้แม่หันมามองแม็กซ์ซะแต่ความเป็นจริงแล้วอะครับแม่เขาก็มองอยู่แต่ว่ามองด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ไม่กล้าพูดตรงๆนั่นเองครับผมคนที่มองความรู้สึกของศาสตราจารย์โจดี้ออกก็คือจะเป็นเอมิลี่ครับผมเอมิลี่ก็คอยจะแซวว่าหัวหน้าจูดี้เนี่ยดูเป็นห่วงแม็กซ์เขาเหลือเกินนะอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ก็ไม่กล้าพูดตรงๆกับเอมิลี่ซะด้วยครับแต่อย่างที่บอกครับเขาดูออกนะคือการแข่งขันที่ดำเนินต่อไปเนี่ยก็คือมาถึงจุดที่ พี พี บี ต้องแข่งกับ บี บี เอ จนได้ครับแล้วแม็กซ์ก็เป็นคนที่สัญญาไว้ว่าจะต้องลงแข่งแล้วก็เอาชนะให้ได้ครับผมแม่ก็รู้สึกว่าโอเคงั้นก็ทำตามใจชอบกันแล้วกันนะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแล้วการต่อสู้ก็มาถึงจนได้ครับซึ่งตัวนี้ผมก็จะขอเจาะลึกตัวละครที่พูดชื่อไว้เมื่อกี้นะครับนั่นก็คือผบ.ดักลาสครับคนนี้เขาเหมือนเป็นหัวหน้าใหญ่ของ พี พี บี ครับผมแล้วก็จ้างศาสตราจารย์จูดี้เนี่ยมาคอยพัฒนาเบเบนะครับอย่างที่บอกว่าเนื่องจากเล็งเห็นศักยภาพที่น่าจะมาพัฒนาทีมได้ใช่ไหมครับก็เลยให้แม่ของแม็กซ์มาร่วมโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็เนี่ยแหละผ่านมาถึงรอบชิงชนะเลิศของ World Tournament A Block แล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็พ่ายแพ้ต่อทีม บี บี เอ ไปนั่นเองครับคือด้วยความที่ว่าแม่เนี่ยเชื่อเสมอว่าชนะแน่ๆใช่ไหมเออด้วยพลังวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้แต่ว่าตอน part ทีมอเมริกาผมก็พูดไปแล้วว่าเรื่องของพลังวิทยาศาสตร์หรือจะสู้พลังใจของทีมพระเอกนะก็พ่ายแพ้ไปแต่สุดท้ายแล้วก็ยอมรับความพ่ายแพ้โดยดีเหมือนกันครับผมก็คือพอทีม บี บี เอ ชนะปุ๊บก็เดินไปแสดงความยินดีกับแม็กซ์หน่อยนึงแล้วก็จบเรื่องจบราวนี้ไปนั่นเองครับแล้วแม็กซ์ก็จะได้เจอกับศาสตราจารย์โจดี้อีกทีนึงตอนทีมรัสเซียครับผมตอนทีมรัสเซียเนี่ยทีมอเมริกากับทีมจีนถูกเชิญมาให้เป็นหนูลองยาวัดฝีมือความแข็งแกร่งของทีมรัสเซียครับทีมรัสเซียเนี่ยได้แสดงฝีมือขั้นสุดยอดนะครับว่าเขาแข็งแกร่งขนาดไหนนอกจากนั้นแล้วยังมีเซอร์ไพรส์เป็นฮิวาตาริไคด้วยนะครับซึ่งฮิวาตาริไคก็มาต่อสู้กับทีมจีนทีมอเมริกาแล้วก็ชิงสัตว์ในตำนานของทีมจีนทีมอเมริกาไปเยอะแยะเลยนะครับพอจบเรื่องจบราวทั้งหมดแล้วนะครับทีมอเมริกาก็จะขอกลับประเทศนิดนึงนะเออแม็กซ์กับแม่ก็ได้คุยกันนะครับว่าเดี๋ยวจะขอเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปวิเคราะห์แล้วก็เอามาเป็นประโยชน์ให้กับทีมของลูกชายให้ได้เลยนะแต่ก่อนจะไปนะครับผมศาสตราจารย์จูดี้ก็ใจดีใจดีนะครับผมพัฒนาเบย์เบลดของแม็กซ์เอาไว้ให้ครับซึ่งเป็นเบย์เบลดที่เป็นกุญแจในการกำจัดหงส์ดำเลยนั่นเองครับผม นั่นก็คือเต่าคะนอง Fortress นี่เองนะซึ่งงงว่าไม่รู้ว่าเอาเวลาที่ไหนไปพัฒนานะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเบเบลดนี้ก็ใช้ได้เป็นอย่างดีครับระหว่างที่กำลังจะกลับประเทศปุ๊บก็ได้รู้เรื่องราวการต่อสู้ของไคแล้วก็พวกทาคาโอะแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปส่งแม็กซ์ที่นั่นก่อนนะและที่เหลือเดี๋ยวแม่กลับไปอเมริกาของแม่เองไม่ต้องส่งที่สนามบินก็ได้นะครับก็ถือว่าจบเรื่องจบราวกันไปครับและแม่ของแม็กซ์ก็จะปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ทาคาโอะจะต่อสู้กับยูรี่นะการปรากฏตัวครั้งนั้นนะครับก็ต้องบอกว่ามีการเซอร์ไพรส์กับแม็กซ์นะครับผมนั่นก็คือเป็นบทบาทรวมแล้วระหว่างพ่อกับแม่ของแม็กซ์เลยครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการเปิดเผยข้อมูลที่ว่าพ่อของแม็กซ์เนี่ยเขาเปิดร้านขายอุปกรณ์เบย์เบลดที่ว่ามีอุปกรณ์ต่างๆนานาที่มันล้ำสมัยมากมายแล้วก็สามารถเอามาใช้เป็นอุปกรณ์ในการปรับแต่งอะไรพวกนี้ได้ซึ่งโปรเจกต์ที่จะมีการทำในช่วงนั้นพ่อกับแม่ทำร่วมกันและต้องให้เคียวจูเอมิลี่แม็กซ์อะไรพวกนี้ช่วยงานด้วยนั่นก็คือเรื่องของการสร้างมังกรฟ้าที่แข็งแกร่งที่สุดเอาไว้ต่อกรกับยูรี่นั่นเองครับซึ่งรอบนั้นแม่ของแม็กซ์ก็จะเรียกพ่อของเขาว่าเป็น supervisor ของโปรเจกต์พัฒนามังกรฟ้ากันเลยทีเดียวเชียวนะซึ่งระหว่างที่ทุกคนพัฒนาเบเบลดตรงนี้นะครับทาคาโอะกับไคก็ไปฝึกซ้อมกันแล้วก็มีเป็นไมเคิลไรแล้วก็ราฟเนี่ยมาช่วยในการฝึกด้วยก็ฝึกฝนทางกายนะครับส่วนอุปกรณ์ที่จะใช้ให้สอดคล้องกับการฝึกฝนนั้นพวกพ่อกับแม่ของแม็กซ์ก็เป็นคนจัดการให้นะครับและสุดท้ายก็สามารถที่จะสร้างสรรค์พัฒนาเป็นมังกรฟ้าตัวสุดยอดขึ้นมาได้นั่นเองครับผมเห็นไหมผมบอกแล้วว่าบทบาทพ่อแม่ของแม็กซ์เนี่ยขาดไม่ได้ถ้าขาดไปปุ๊บเนี่ยก็จะไม่สามารถทำให้มังกรฟ้าสามารถต่อสู้กับยูรี่ได้ครับซึ่งก็ค่อนข้างจะเห็นผลนะการที่มังกรฟ้าต่อสู้กับยูรี่สามารถเอาชนะได้ตั้งแต่ยกแรกครับแม้ว่ายูรี่เดี๋ยวดูแล้วเขาจะแบบว่าชิลๆนิดนึงว่าเอออ่อนๆให้อะไรเงี้ยแพ้ยกแรกไปก่อนเดี๋ยวยกสองเอาจริงแล้วแกจะหนาวอะไรเงี้ยนะครับเออซึ่งก็ถึงแม้จะเป็นความฟลุกหรือยูรี่เขาอ่อนให้อะไรก็ตามเนี่ยแต่การที่มังกรฟ้าสามารถเอาชนะได้ก็ถือว่าเป็นศักยภาพของเบเบลดด้วยนะครับไคเองก็ยังตกใจนะว่าการต่อสู้ของทาคาโอะรอบนั้นยูรี่ก็เอาสัตว์ในตำนานถึงสองตัวนะครับเต่าคะนองกับหงแดงออกมาใช้นะครับก็ทำให้ทาคาโอะเนี่ยสามารถชนะไปได้นั่นเองครับผมก็ขอยกเครดิตให้กับพ่อกับแม่ของแม็กซ์อีกทีหนึ่งนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบทบาทของพ่อแม่ของแม็กซ์นะครับผมมิสึฮาร่าจูดี้แล้วก็มิสึฮาร่าทาโร่ผู้เป็นพ่อนั่นเองครับอ่าท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมก็เป็นประเด็นขำๆสั้นๆนะครับยกมาให้เห็นว่าเรื่องนี้มันใช้พลังมิตรภาพพลังพระเอกกันสุดๆจริงๆครับผมนอกจากพลังมิตรภาพพลังพระเอกแล้วยังใช้พลังพ่อแม่ของมิตรภาพเพื่อนในทีมด้วยนะครับเออท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับพ่อกับแม่ของแม็กซ์หรืออยากฟังประเด็นไหนเกี่ยวกับตัวละครสำคัญของแต่ละคนอีกอย่างนี้ท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้นะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ